ภายในการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2565 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการจัดประกวดผลผลิตมะขามหวาน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ มีนายอำนาจแย้มสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงาน และมีเกษตรกรได้ส่งตัวอย่างมะขามหวาน ได้แก่พันธุ์สีชมพู พันธุ์ขันตี พันธุ์สีทอง พันธุ์ประกายทอง และพันธุ์อื่นๆ รวม 425 ตัวอย่างเข้าร่วมการประกวด ทั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่คุณภาพมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์ และพัฒนาปรับปรุงคุณภาพมะขามหวานให้มีความสม่ำเสมอ ได้มาตรฐานสินค้าตรงตามความต้องการของตลาด เพื่อให้เกษตรกรเกิดความตื่นตัว ในการปฏิบัติดูแลสวนมะขามให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ และนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ปฏิบัติในสวน เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ สำหรับผลการตัดสินการประกวดรางวัลที่ 1 มะขามหวานพันธุ์สีทอง เป็นของนางสร้อยประสิทธิ์บุญกิจ ในตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า ส่วนพันธุ์ประกายทองรางวัลที่ 1 เป็นของนายน้อยโพแก้วจากตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง สายพันธุ์สีชมพูรางวัลที่ 1 เป็นของนายพรชัยกัญญาประสิทธิ์ จากตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า ส่วนสายพันธุ์ขันตีรางวัลที่ 1 เป็นของนางสาวกนิษฐาฉิมเฉลิมวงศ์จากตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก และสำหรับสายพันธุ์อื่นๆ รางวัลที่ 1 เป็นพันธุ์เพชรอัมพร นางแดงคำแว่นจากตำบลตาดกรอย อำเภอหล่มเก่า รางวัลที่ 2 พันธุ์ประกายเพชร นางสำเภากองพลจากตำบลตาดกรอย อำเภอหล่มเก่า รางวัลที่ 3 เป็นพันธุ์เพชรอุดม นางสำเภากองพลจากตำบลตาดกรอย อำเภอหล่มเก่า และรางวัลชมเชยเป็นพันธุ์เพชรซับเปิบ นายบุญเปล่งทองอ่อน จากตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง รวมกับพันธุ์เพชรป่าสัก นายอภิวัฒน์ขีดวัน จากตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมือง อย่างไรก็ตามสำหรับมะขามหวานสายพันธุ์เพชรอัมพรที่ผ่านมาสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในการประกวดสายพันธุ์มาถึง 2 ปีซ้อน และถือเป็นมะขามหวานดาวรุ่งที่คณะกรรมการต่างชื่นชม โดยเฉพาะรสชาติที่มีความหอมหวานทำให้เมื่อได้ลองชิมแล้วต่างติดใจ และสำหรับการจะหาผู้ชนะเลิศสุดยอดมะขามหวานเพชรบูรณ์เพื่อรับรางวัลถ้วยพระราชทาน นอกจากคณะกรรมการจะต้องนำผลการประกวดผลผลิตมะขามหวานในวันนี้ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศแต่ละสายพันธุ์มาพิจารณาแล้ว ก็ยังจะต้องมีการลงพื้นที่ไปดูการจัดการสวน การจัดการผลิตและการแปรรูปเพื่อประกอบการตัดสิน โดยกำหนดประกาศผู้ชนะเลิศได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ และจากนั้นในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ก็จะมีพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน สุดยอดมะขามหวานเพชรบูรณ์ ประจำปี 2565 ต่อไป